สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมผิวหน้าตัดของอุกกาบาตแบบต่างๆนะครับ เพื่อนๆ เวลาเราตัดหินอุกกาบาตออกมาปุ๊บ เนื้อเขาจะเป็นเหล็ก ด้านในเขาจะมีลวดลายต่างๆ 9 แบบ นี่คือตัวอย่างนะครับ จริงๆมีเป็นร้อยแบบเลย มาดูกันครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพได้เลยครับ แล้วก็เอาไปขยายดูเองแบบนี้นะครับ แบบแรกเป็นยังไงครับ ก็จะมีลายแบบสายฟ้านะครับเพื่อนๆ แบบที่ 2 ก็จะมีเหลี่ยมๆขึ้นมา กดหยุดดูภาพเองนะ แบบที่ 3 เหมือนลายนิ้วมือนะครับ มาเลย แบบที่ 4 ครับ ข้างบนสุด ผมกำลังเจอหินที่มีลายแบบนี้ครับ อยู่ผิวนอกเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นลายแตกเหมือนพื้นดินแตกนะครับ หินแบบนี้จะมีลักษณะสีดำเนาะ มีลายแตก โดนความร้อนแล้วเขาจะปริแตกเป็นรอยแบบนี้เลย ภาพล่างสุดท้ายก็จะเป็นแนวคลื่นๆเป็นเส้นนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ใครเจอบ้าง ไม่ค่อยเห็นนะ ด้านบนครับ มุมขวาก็จะเป็นลายเส้นตรงตัดไปตัดมาเกิดรูปสามเหลี่ยมบ้าง สี่เหลี่ยมคางหมูบ้างนะครับ แล้วก็ลายตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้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 นนะครับ อันนี้เราก็จะเจอในที่ผมมีนะครับ อุกกาบาตที่ผมมี ด้านล่างสุดจะเป็นรูปสายฟ้านะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ อันนี้สายฟ้านี่ผมก็มีนะ เวลามันเสียดสีมันจะเป็นสีดำๆเลยนะ เหมือนเผาไหม้เลยนะครับ แล้วมันจะเป็นรูปสายฟ้าดำๆแบบนี้เลย เหมือนภาพสุดท้ายนี่เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม